สวัสดีค่ะเพื่อน อธิชามาแล้วเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาเก็บมะเขือเทศ มะเขือเทศที่สวนข้าง หอมเปรนะจ๊ะ ปลูกไว้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะ เนี่ยพอมาดูแล้วสุกเต็มเลยอ่ะ อธิชาจะปลูกเป็นพันธุ์เชอร์รี่นะคะ ก็จะอร่อย พันธุ์นี้จะอร่อย ทำยำใส่ส้มตำก็จะอร่อย พอลงมาดูอีกทีสุกเต็มเลยค่ะ พันธุ์นี้จะกินอร่อย มันจะหวานหวานอมเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว ทำส้มตำ ทำยำ ทำซุปมะเขือเทศก็จะอร่อยอะค่ะ พอมาดูแล้วเต็มเลยอะ เยอะมากเลยค่ะ เน่าก็มี เน่าก็มี เสียก็เยอะ ปลูกทิ้งไว้ มะเขือเทศพันธุ์เชอร์รี่ พันธุ์พวง พันธุ์พวง เดี๋ยวพอถ่ายคลิปเสร็จจะไป อันนี้อธิชาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ไม่มีคนถือกล้องให้ ก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ดูค่ะ ว่าเราปลูกทิ้งไว้ที่สวนเยอะมากๆเลยนู่นน่ะ เลื้อยลงไปตรงขอบสระนู่นนะคะ ตอนแรกถือมาถังเดียว กะว่าจะได้ถังเดียว พอนี่ได้เป็นหาบสองหาบเลยค่ะ ปลูกไว้นิดเดียว เขาจะพันพวงพันเชอรี่เนี่ย เวลาเขาออกลูกเขาจะเป็นเครือยาวๆขึ้นสูงเยอะมากเลยค่ะ และเวลาเป็นออกลูกติดลูกเนี่ยจะเยอะมากๆ ปลูกนิดเดียวก็ได้เยอะค่ะ ดู ปลูกไว้ตรงขอบสระ เยอะมากๆ ปลูกทิ้งไว้ เนี่ย ที่มันร่วงแล้วก็มันสุกมากแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ ที่กำลังสวยๆก็แพ็คส่งแม่ค้าค่ะ เบิ่งพี่น้องจ้า อธิชาปลูกไว้ โอ้ เว้าไทยบ่ได้โดนกระตกลาวเนาะ งามบ่พี่น้อง กินแซ่บพร้อม ตลาดต้องการพันธุ์นี่แหละ มันกินแซ่บ กินเล่นก็ได้ ปลูกไปสองสามต้นนี่แหละ หลายหลายอยู่ทั้งบ้านปลูกอยู่ประมาณ5ต้นพี่น้องเก็บได้หาบหนึ่งพุ่นนะ อัดคลิปสั้นๆให้เบิ่งเดี๋ยวตอนแพ็คถุงขึ้นไปทางเทิงเก็บรวมกันแล้ว สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เครือไปหอดไสยาวหอดไสลูกก็เป็นหอดหัน สวยแล้วก็กินอร่อยด้วย อัดคลิปนี้อธิชาถือโอกาสแจ้งข่าวให้พี่น้องนำเด้อว่า คลิปที่ว่าไปถ่ายวัดป่าอันให้เบิ่งที่มีพญานาคนะ พี่น้องกันแล้วก็ เบิ่งกันอยู่วัดนะ เพิ่นบอกว่าลงความเห็นว่าลบซาว่าซั่น วัดป่าเฮาบ่ต้องเผยแพร่ให้ไผฮู้ดอกเพิ่นว่าอีกอย่างอธิชาเว้าเรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ เฮากินนะเฮาหายพวกหมู่เฮากินแล้วหายค่ะผู้อื่นเพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่หายล่ะ สิเป็นแนวใดซั่นว่าอันนี้ก็แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าเฮาปรึกษากันแล้วอธิชาก็เลย คนก็ลงความเห็นกันว่าลบซะว่าซั่น ว่าย้านนำความเดือดร้อนมาหาอาจารย์อยู่วัดป่า ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ก็เกิดสิอัปเดตรอบใหม่ก็ต้องคุยกันปรึกษากันก่อนเดี๋ยวสิมีให้เบิ่งอยู่ดอก ให้คุยกันก่อน เนาะมันเป็นสิ่งที่เฮาหวงแหนเพราะว่าสร้างบากมันเป็นสร้างสมัยเก่าแต่พ่อแต่แม่พุ่นน่ะ มันเป็นที่เข็ดที่ขวง ก่อนสิเฮ็ดอิหยังเฮาก็ต้องเว้าเฮาก็ต้องแบบปรึกษากันให้ดีก่อนเฮ็ดให้มันถูกมันต้องนะพี่น้อง วัดป่าของเฮาเป็นสิ่งที่แบบทุกคนที่อยู่นี่แถวนี้เนี่ยหวงแหนมากๆ บ่ได้เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะอธิชาปิดการแจ้งเตือนไปแล้วเด้อคลิปที่มีพญานาคนะ คลิปนี้เราก็มาเก็บมะเขือเทศกัน มะเขือเทศงามมากๆเลยเป็นดกมากอะกินอร่อย สวยด้วย เบิ่งพี่น้องจ๋าเห็นบ่ อยู่ใต้ต้นมะเขือเทศหลายๆนะเห็นบ่ หนูมาอยู่แหมหนูใหญ่น่ะมาขวดน่ะ โอ้ยมื้อแลงสิได้เอาแห้วมาหาง สิเอาแห้วมาหางหนูพุ่นน่ะ เอ้ยเป็นตะขวยใหญ่ๆโตใหญ่ๆหูใหญ่ๆพุ่นน่ะมาอยู่ใหม่ๆอยู่ คันบ่ลงมาก็บ่ฮู้โอ้ก็สิหลายโตคักพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยลงมาเห็นพุ่นน่ะขวยหนู แดดแห้งอชาไทยเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆอยู่1 2 3 4 5พุ่นน่ะใหญ่ๆพุ่นน่ะ6 7 8โอ้น่าจะมาเป็นครอบครัวเลยมั้งเนี่ย9 10ว่ะ มีแต่ขวยหนูเด้อพี่น้องพุ่น เอ้ย วันวาเลนไทน์จะไปไต้หนู พุ้นน่ะบักหลาย บุ้ย เบิ่ง ตาสะออนหลายมาอยู่นี่ เพิ่นฮกมะเขือเทศแล้วมันฮ่มติ มันเป็นฮ่ม เพิ่นเลยพากันยกครอบครัวมาอยู่ซะแล้วพุ้นน่ะ นี่ ใจเฮาโตเฮาก็เหลือตนอยู่ดอก บ่อยากกิน บ่อยากห่าง แต่สิห้ามได้บ่ล่ะ สามีกับอันพี่เขย ถ้าเห็นแล้วอะ บ่พลาดดอกพี่น้อง ห่างหนู เพิ่นก็พากันไปขั่วยามมื้อแลง โอ้ มะเขือเทศสุกบานคับเทพอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น มีแต่พวงใหญ่ๆ งามๆ พุ้น พุ้น เต็มทีบอยู่ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บมะเขือเทศก่อน สุกเบิดแล้ว เดี๋ยวสิบ่ทันแม่ค้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเก็บพริกทีเนี้ย พริกใกล้จะพอเก็บแล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเก็บมะเขือเทศนำกัน เก็บมะเขือเทศก่อน บ๊ายบาย